ค่อยๆปล่อยค่อยๆเร่ง เบาๆ ลองให้พ่อขับ แอล เอส แดงปีสองพันครับอยู่กรุงเทพครับ แกไม่ค่อยถนัดรถคาร์ทขับแต่เวฟก็เลยให้ลองขับ L ดูครับ อาจจะลงหลงเกียร์นิดหน่อยฮะ ไม่เคยขับรถคาร์ท อ๋อ